พบกับช่อง YouTube ซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย นะครับ ต้องบอกกับทุกท่านว่า เอ่อคอนเทนต์อันนี้นะครับ ผมนั้น ตั้งใจทำขึ้นมานะครับให้กับ เอ่อกลุ่ม วัยรุ่นนะครับวัยรุ่น นะครับจะเรียกว่าเอ่อกลุ่ม Gen Z หรือว่า Alpha Gen ขึ้นไปก็ได้ นะครับเพราะว่า กลุ่มวัยรุ่นเองนั้นก็จำเป็นที่ต้องมีเข็มทิศมีพิมพ์เขียวมีแผนที่ชีวิตเหมือน กลุ่มผู้ใหญ่เช่นกัน ฉะนั้นนะครับคลิปคำพยากรณ์ตรงนี้นะครับต้องบอกว่าเหมาะกับกลุ่มวัยรุ่นจริงๆเพราะผมทำขึ้นมาให้กับกลุ่มวัยรุ่นจริงๆนะครับก็คือช่วงอายุตั้งแต่ สิบห้าถึงยี่สิบห้า ปี นะครับก็ท่านใดนะครับมีลูกบอกลูกมาฟังมีหลานบอกหลานมาฟัง นะครับผมตั้งใจทำไว้ให้กับกลุ่มวัยรุ่นโดยเฉพาะแล้วก็เป็นดวงรายปัก นะ เป็นดวงรายปักมีปักแรกแล้วก็ปักหลัง นะครับ สุกลปักแล้วก็กาลปักปักแรกแล้วก็ปักหลัง นะครับก็คือนับกันไปง่ายๆสิบห้าวันคือหนึ่งปักปักแรกก็คือสุกลปักแล้วก็ปักหลังคือกาลปักก็คือ สิบห้าหรือสิบหกวันสุดท้าย แบ่งกันง่ายๆแบบนี้แล้วก็ฟังกันให้จุใจทั้งสิบสอง ลัคนาราศี พบกันนะครับกับคำพยากรณ์ทั้งเรื่องการงานการเงิน ความรักการเดินทางสุขภาพกิจกรรมต่างๆหรือว่า ใครที่จะเข้ามาสัมพันธ์ในชีวิตเราบ้างพบกันนะครับวัยรุ่น <laughs> สวัสดีครับ ดวงรายปักนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีธนู ปักแรกของเดือนสิงหาคมนะครับเขาเรียกสุกลปักนะครับหนึ่งถึงสิบห้า สิงหาคมของชาวลัคนาราศีธนูที่อยู่ในช่วง Teenager หรือ Gen Z ทั้งหลายวัยรุ่นทั้งหลายในช่วงอายุ สิบห้าถึงยี่สิบห้า ปีฟังตรงนี้เลย <laughs> นะครับ ของชาวลัคนาราศีธนูนั้นนะซินแสหมิงอยากจะให้คำนิยามง่ายๆนะครับว่าดาวพฤหัสดาวเจ้าเรือนของท่านเองของคุณเองของพวกน้องๆเองเนี่ยแหละนะ ไปได้ตำแหน่งเป็นปทุมเกณฑ์อยู่ในเรือนที่สี่แล้วเป็นเกษตราธิบดี เท่ากับว่าดาวของตัวเราเองนั้นไปได้ตำแหน่งปทุมเกณฑ์เกษตราธิบดีเล็งไปยังเรือนกัมมะซึ่งก็จะหมายถึงเรื่องของการศึกษาเรื่องการงานต่างๆ โยกเกณฑ์ของดาวตรงนี้ทำให้ชาวลัคนาราศีธนู จะมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักนะครับอาจจะในโรงเรียนของคุณในมหาลัยของคุณ หรือถ้าเกิดว่า คุณเริ่มจะเข้าไปทำงานที่ใดที่หนึ่งแล้วอาจจะเป็นการไปฝึกงานหรือไปทำงานจริงๆก็ตาม คุณก็จะโดดเด่นอยู่นะครับในวงแวดล้อมตรงนั้นใครๆก็อยากจะเข้ามารู้จักใครๆก็อยากจะมามีไมตรีสารสัมพันธ์ที่ดีกับคุณ และอีกอย่างหนึ่งที่จะบอกได้ชัดเจนนั่นก็คือดาวพุธดาวพุธเองที่ไปอยู่ในเรือนที่เก้าไปได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคนะไปอยู่ในเดือนสุภะ ก็ยิ่งจะสื่อสารให้ฟังได้ว่าชาวลัคนาราศีธนูที่อยู่ในวัย Teenager ตรงนี้นั้นนะครับคุณจะนะครับเหมือนกับพูดอะไรก็ตามคนเชื่อพูดอะไรก็ตามคนคล้อยตามคนเห็นด้วย แต่ก็นั่นแหละครับไอ้ราชาโชคตรงนี้แต่พุธไปอยู่ในเดือนที่เก้ามันก็เป็นพินทุบาทด้วยต้องบอกก่อนว่านะครับพูดอะไรก็ต้องพูดให้ชัดเจนอย่าไปพูดขาวเป็นดำหรือดำเป็นขาวไม่ได้เด็ดขาดเพราะว่าไอ้คำว่าพินทุบาทนั้นถ้าพูดแล้วเดี๋ยวมันเสียหายภายหลังก็ต้องติงและเตือนกันให้ฟังชัดๆแบบนี้ แต่อย่างไรก็ตามสรุปโดยรวมๆแล้วนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีธนู ในวันที่หนึ่งถึงสิบห้าปักแรกของสิงหาคมนั้นภาพรวมๆแล้วถือว่าดีมาก นะครับใครที่อยู่ในวัยเรียนหรือกำลังเริ่มต้นทำงานมีเงินทองใช้ไม่ขาดมือไม่ว่าจะเป็นเงินที่คุณเก็บเก็บไว้ผู้ใหญ่ให้หรือว่าเงินจากงานพิเศษที่คุณอยากจะทำมันขึ้นมาก็ตามก็จะได้รับความสำเร็จดีทั้งสิ้น ส่วนในเรื่องของความรักนั้นดาวเจ้าเรือนความรักได้โคจรเป็นราชาโชคครับมีเสน่ห์แก่ผู้พบเห็นแต่ดาวศุกร์นั้นไปเป็นราชาโชคเช่นกันแต่ไปอยู่ในเรือนมรณะคบใครช่วงนี้เปิดเผยมากไม่ได้ครับนะชาวลัคนาราศีธนูนะครับวัยรุ่นทั้งหลายคบใครเปิดเผยมากไม่ได้บางทีอีกฝ่ายหนึ่งเขาก็อาจจะยังไม่อยากจะเปิดเผยก็ได้เขาก็อยากจะเป็นส่วนตัวไอเราก็กระเฮี้ยนกระหือรือจะเปิดเผยอย่างเนี้ยหรือนะครับเขาเองอยากจะเปิดเผยหรือเราไม่อยากเปิดเผยเป็นไปได้ทั้งสองทางก็ผมว่านะดาวความรักไปอยู่มรณะเนี่ยไม่ต้องไปเปิดให้ใครรู้มากหรอกโดยเฉพาะไอ้เพื่อนเราบางคนมันอาจจะมีใครไม่หวังดีกับเราบ้างก็ได้วะ นะก็ดูให้ดีก็แล้วกันนะครับส่วนคนที่นะครับมีความรักอยู่แล้วนะก็เพลาๆเรื่องหึงหวงนิดนึงอย่าไปเอาอารมณ์ตัวเองเป็นสำคัญเกินไปเดี๋ยวมันจะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเขาอึดอัดส่วนใครที่เป็นชาวลัคนาราศีธนูแล้วอยู่ในสัมพันธภาพที่ไม่ชัดเจนจุกจิกใจอยู่แล้วก็อย่าเพิ่งไปหวังอะไรมากก็บอกแล้วว่ามันยังเปิดเผยไม่ได้แต่ก็ดูให้ดีนะที่มันไม่เปิดเผยนี่คือมันไปคั่วอีกคนนึงอยู่ไปกิ๊กไปกักอีกคนนึงอยู่หรือเปล่าดูให้ดีก็แล้วกันแต่ก็อย่าไปถึงขั้นกับต้องหึงหวงกันนะครับต้อง เรียกว่าเอออย่าพยายามไปสร้างเงื่อนไขให้เกิดความขัดแย้งเลยนะนะครับวันที่หนึ่งถึงวันที่สี่การเงินการทองอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ สาม สี่ เรื่องงงเรื่องเอ่อเรื่องงานที่ต้องรับผิดชอบนะครับที่เอ่อเป็นงานแบบว่า อยู่ในความรับผิดชอบของคุณอาจจะเยอะหน่อย ห้า หก ระวังเรื่องรายจ่ายช่วงนั้นถ้าไปเอฟของไปซื้อของอะไรก็ตาม แม่งผิดฝาผิดตัวอาจจะได้ไม่ตรงปกและทำให้เสียเงินเปล่าวันที่แปดเอ่อเจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองช่วงนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากทีเดียวแล้วก็ สิบสาม สิบสี่ ระวังปากเสียงกับแฟนอีกครั้งหนึ่ง สิบห้า ก็สบายสบายชิวๆโชคดีครับ
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล